บทที่ 157 สำนักจอมยุทธชุดดำผู้ไร้เทียมทาน ยังไม่ทันที่เทพกระบี่จะได้ปริปากตอบ เทพดาบก็พลันพูดแทรกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เจ้าหนูติงเจ้าจำถ้ำปริศนาใต้ผาที่เจ้าตกลงไปได้ใช่ไหม อะไร ยายประสาทเจ้าพูดแทรกข้าอีกแล้วนะ เทพกระบี่โกรธไม่น้อยที่โดนตัดหน้า ฮ่าฮ่าเจ้าช้าเองนี่แล้วยังจะมาบ่นข้าอีก เทพดาบพูดอย่างภูมิใจ ติงห้าวอไม่อยากมีส่วนร่วมกับการปะทะคารมของผู้เฒ่าทั้งสอง เขาคิดย้อนไปถึงถ้ำปริศนาที่ว่านั้นและนึกขึ้นได้ว่ามีบางอย่างที่เขาลืมไปเสียสนิท ของเหลวสีขาวนั่นเอง ข้าลืมมันไปสนิทเลย ติงห้าวอตีขาตัวเองอย่างตื่นเต้น เส้นพลังและร่างกายของเขาฟื้นฟูอย่างเต็มที่ทันทีที่จมเข้าไปในของเหลวนั่น ถึงแม้ว่าเทพทั้งสองในร่างจะพยายามพูดถึงถ้ำนั้นอย่างอ้อมๆและไม่บอกอะไรไปมากกว่านั้นติงห้าวอก็แน่ใจแล้วว่าของเหลวสีขาวนั้นต้องเป็นสิ่งล้ำค่าที่หายากอย่างแน่นอน อันที่จริง เด็กหนุ่มนึกถึงถ้ำปริศนาแห่งนั้นมาตลอด เพียงแต่เขายังไม่มีเวลาที่จะแวะไปที่นั่นเท่านั้น แต่ในตอนนี้เขามีแหวนเก็บของที่สามารถเก็บเอาน้ำขาวน้ำขาวนั่นกลับมาได้แล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นติงห้าวอก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและตรงไปที่สลัมหลังเขาในทันที เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าใบไม้ที่ร่วงโรยตามฤดูกาลก็ได้สะท้อนกับแสงสุดท้ายของวัน ทำให้ปรากฏเป็นทุ่งสีทองสวยงามทั่วไปทั้งเทือกเขา ฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในหัวเมืองเหมันแห่งนี้ ในอีก 20 หรือ 30 วันใบไม้สีเหลืองอร่ามพวกนั้นก็จะร่วงลงจากกิ่งก้านของมันจนหมดและฤดูหนาวก็จะมาถึง หิมะจะปกคลุมไปทั่วดินแดนและหัวเมืองแห่งนี้ก็จะกลายเป็นสีขาวทั่วทุกซอกทุกมุม สลัมหลังเขาแห่งนี้ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตเลย มันยังคงเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความวุ่นวายของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเสมอ คนที่นี่ทรหดอดทนยิ่งกว่าวัชพืชในกองขยะเสียอีก ติงห้าวอไม่อยากให้ใครจำเขาได้เพราะในวันนี้เขาจะเดินทางไปที่ถ้ำปริศนานั้น เด็กหนุ่มสวมหมวกไม้ไผ่สีฟ้าชุดที่ทำจากผ้าลินิน เขาค่อยๆเดินไปตามทางที่ขรุขระของสลัมติงห้าวอมองกระท่อมที่ผุพังและคอวันที่พุ่งออกจากปล่องตลอดข้างทางที่ผ่านไป เขารู้สึกถึงกลิ่นอายที่จำได้ขึ้นใจในวันที่เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรก เด็กหนุ่มเดินผ่านกองขยะไปเขาก็เห็นเข้ากับรั้วและกระท่อมที่ตัวเองเคยอาศัยอยู่ไม่ไกลนัก ตอนนี้กระท่อมหลังนั้นมีเจ้าของใหม่ไปแล้ว ปล่องไฟมีควันพุ่งออกมาและกระถางต้นไม้ในลานถูกยกออกไปจนหมด แม้แต่สนามหญ้าก็โล่งเตียนดูสะอาดสะอ้าน ติงห้าวอเคยใช้ที่นั่นเป็นที่ฝึกวิทยายุทธมาก่อน แผ่นไม้สีดำแผ่นหนึ่งถูกแขวนไว้ที่หน้าประตูและมีตัวหนังสือขยุกขยิกถูกเขียนอยู่บนนั้น สำนักจอมยุทธชุดดำผู้ไร้เทียมทาน ติงห้าวอเกือบจะหลุดหัวเราะออกมา ในสลัมทั้งหลายมักจะมีคนบางกลุ่มที่มีความรู้แค่งูงูปลาปลาเกี่ยวกับการฝึกยุทธและคนพวกนี้ก็มักเปิดโรงเรียนสอนวิทยายุทธให้กับคนในสลัม เป็นเพราะพวกเขาคาดหวังว่าคนรุ่นต่อๆไปจะสามารถออกจากสลัมได้ซึ่งผู้ใหญ่ในสลัมก็ชอบที่จะส่งลูกหลานไปร่ำเรียนวิชาเล็กๆน้อยๆพวกนี้โดยพวกเขาเชื่อว่ามันจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการฝึกยุทธต่อไป อย่างกระท่อมตรงหน้าติงห้าวอก็เช่นกัน ที่กล้าบอกว่าตัวเองไร้เทียมทาน แถมยังเรียกตัวเองว่าเป็นสำนักฝึกยุทธ ช่างกล้าหาญยิ่งนัก คนที่เป็นเจ้าของสำนักแห่งนี้อาจจะเป็นพวกต้มตุ๋น หรือคนสติไม่ดีก็ได้ ติงห้าวอมองผ่านมันไปอย่างไม่ใส่ใจ เขาเดินต่อไปตามทางที่เหมือนเทือกเขานั่น เพื่อไปยังพื้นที่ทิ้งขยะ รอบตัวของเด็กหนุ่มเงียบงันและไม่มีสิ่งชีวิตใดๆปรากฏเท่าที่ติงห้าวอจำได้ตามทางที่ปลอดภัยนี้ถ้าเขาเดินผ่านกลิ่นเหม็นฉุนกับหนองน้ำที่มีพิษและเลี้ยวอีกนิดหน่อยเขาก็จะไปถึงริมผาของเหวนรกที่เต็มไปด้วยหมอกควันสีดำกลิ่นไม่พึงประสงค์และละอองมฤตยูที่พัดผ่านทำให้ที่แห่งนี้ยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ติงห้าวอไปถึงจุดที่เขาเคยตกลงไป เด็กหนุ่มถอนหายใจออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อได้มาถึงที่นี่อีกครั้ง ในตอนนี้เขาเป็นถึงผู้ฝึกยุทธ5จุดลมปราณแล้ว ติงห้าวอไม่จำเป็นต้องใช้เชือกในการปีนหน้าผาด้วยซ้ำ ทักษะยุทธของเขาแข็งแกร่งมากพอ เด็กหนุ่มมองลงไปเพื่อเล็งทิศทาง ก่อนจะกระโดดลงไปอย่างรวดเร็ว ละอองมฤตยูพัดโชยไปทั่วเฉกเช่นเดียวกับเสียงน่าสยดสยองที่ดังข้างหูของติงห้าวอ เขาร่วงลงมาหลายสิบจ้างงอจากพื้นดินด้านบนนั้น ติงห้าวอเรียกกระบี่ออกมาจากแหวนเก็บของและปักมันเข้ากับผา ตัวอักษรจีน เทา ปรากฏขึ้นทันทีด้วยกลวิธีเยียนเทาหมี่หลี ร่างของเด็กหนุ่มที่เบาหวิวราวกับหยดน้ำห้อยอยู่ข้างหินผาด้วยกระบี่สนิมคู่กายของเขา ติงห้าวอสูดหายใจเข้าก้มลงมองหาจุดที่เขาจะเคลื่อนไปได้ต่อ จากนั้นเด็กหนุ่มจึงดึงกระบี่ออก และปล่อยให้ตัวเองร่วงลงไปลึกกว่าเดิมในหน้าผาที่น่ากลัวนั้น ติงห้าวอไม่ลืมที่จะเคลื่อนพลังปราณไปด้วย ตอนนี้ร่างของเขาเปล่งประกายสีเงินสดใส ด้วยเด็กหนุ่มกำลังต่อสู้กับแรงดึงดูดของหมอกควันด้านล่างนั้นอย่างเต็มที่ เขาร่วงลงไปอีกราว 180 หรือ 190 จ้างงอถึงจุดที่เป็นปากถ้ำปริศนาในที่สุด ปากถ้ำนั้นปกคลุมไปด้วยม่านแสงสีจางๆจึงทำให้ยากที่จะมองเห็นถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างไปไม่ถึง3จ้างงอก็ตามและแม้แต่ติงห้าวอที่เคยมาที่แห่งนี้มาแล้วอีกทั้งยังมีเทพทั้งสองในร่างคอยแนะเขาก็ยังคงต้องใช้เวลาไปมากพอสมควรกว่าจะหาถ้ำแห่งนี้เจอ วูบอบอ เมื่อผ่านม่านแสงนั้นมาติงห้าวอก็พบกับทางที่ลาดยาวเข้าไปสู่ในถ้ำ เส้นทางนั้นไม่เปลี่ยนไปจากครั้งก่อนที่เขาตกลงมาที่นี่เลย มันยังคงแห้งและเย็นเยือกเต็มไปด้วยทางคดเคี้ยวที่พาเขาเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ บ้าชะมัดข้ากลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย ผนังถ้ำพวกนี้ เห็นแล้วข้าอยากจะอ้วก เทพดาบและเทพกระบี่ถูกขังอยู่ณที่แห่งนี้มานับร้อยนับพันปีพวกเขาจึงมีความหลังที่ไม่ดีนักกับที่แห่งนี้ เมื่อได้กลับมาเยือนถ้ำที่เย็นเยียบอแห่งนี้อีกครั้ง เทพทั้งสองก็ถึงกับอารมณ์บูดและบ่นกันยกใหญ่ ส่วนติงห้าวอดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เพราะเมื่อเขามาถึงที่บ่อหินกลางถ้ำซึ่งมีรูปร่างเหมือนโลงศพเด็กหนุ่มก็ได้พบกับของเหลวสีเทาซีๆที่เขาตามหาอยู่ในนั้นของเหลวนั้นหนักมากและมีลักษณะโปร่งแสง ดูเหมือนนะว่ามันจะถูกทำให้สะอาดอีกครั้งแล้ว และถึงแม้ของเหลวที่ก้นบ่อจะมีเพียงแค่หนึ่งชั่วนอเท่านั้น แต่มันก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีกว่าที่ติงห้าวอคิดเอาไว้มากทีเดียว ข้าไม่รู้เลยว่าของเหลวนั่นมีฤทธิ์อะไรบ้าง ข้าคอวรอ กินมันเข้าไปหรือใช้กับภายนอกกันนะ ติงห้าวอลังเลเล็กน้อย ซื่อบื้ออีกแล้วนะถ้าเจ้าต้องการให้มันส่งผลกับสมรรถภาพภายในของร่างกาย ก็ต้องกินเข้าไปแต่ถ้าต้องการให้ออกฤทธิ์เพื่อช่วยเรื่องการฝึกฝนกายเนื้อ เจ้าก็ใช้ภายนอก เทพกระบี่พูดขึ้นในหัวของติงห้าวอ ทำให้เด็กหนุ่มเข้าใจในทันที สมรรถภาพร่างกายของเขาถูกพัฒนาไปถึงขั้นสุดแล้ว ดังนั้นตอนนี้เขาจำต้องพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกาย ติงห้าวอถอดเสื้อผ้าออกก่อนจะใช้ของเหลวพวกนั้นชโลมทั่วร่างกาย ก่อนที่เขาจะเริ่มฝึกวิชาเหมันอัคคีหวนคืนกายทอง ในทันทีเพื่อเรียกพลังปราณน้ำแข็งขึ้นมากระตุ้นพลังเพลิงสุริยันที่อยู่ระหว่างชั้นสวรรค์และปฐพี จากนั้นจึงทำการรวมพลังจากกายเนื้อของเขาเข้ากับพลังที่แสนประหลาดจากในของเหลวนั่น อึดใจต่อมาด้วยพลังเพลิงสุริยันที่พวยพุ่งเข้าสู่ร่าง ติงห้าวอก็พลันรู้สึกได้ถึงความเย็น ซึ่งมันก็เย็นเสียจนทำให้ผิวหนังของเขาเริ่มชา นั่นแปลว่าของเหลวสีขาวเริ่มซึมเข้าสู่กล้ามเนื้อและกระดูกของเด็กหนุ่มแล้ว และเพราะติงห้าวอฝึกฝนพลังอัคนีอยู่ด้วย การฝึกพลังในจุดตันเถียนกลางจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยเพราะเป็นปราณอัคนี ปราณอัคนีที่ร้อนรุ่มของติงห้าวอกำลังเคลื่อนไปด้วยความเร็วถึง 36 รอบในจุดลมปราณทั้ง 4 ทั้ง จุดจงจี จุดถันจง จุดวิถัง และจุดจี้เจยอ เวลาสองชั่วยามผ่านไปอย่างรวดเร็วพลังไฟในร่างของติงห้าวอดูจะบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆและเพิ่มปริมาณจนหนาแน่นตอนนี้เด็กหนุ่มดูเหมือนจะตัวพองขึ้นเล็กน้อยด้วยเขากำลังเข้าสู่ขั้นสูงสุดของผู้ฝึกยุทธสี่จุดลมปราณในจุดตันเถียนกึ่งกลาง บทที่ 158 จารึกลึกลับ พลังปราณอัคนีเดิมยังเป็นเพียงพลังระดับกลางของจุดลมปราณที่สี่เท่านั้น เหตุใดจู่ๆถึงบรรลุเต็มขั้นได้กัน หรือเป็นเพราะของเหลวสีขาวนั่นเหรอ นี่มันสุดยอดไปเลย ติงห้าวอเปลี่ยนใจและหันมาฝึกเพื่อบรรลุขั้นพลังแทน เด็กหนุ่มควบคุมพลังปราณอัคนีของเขาเพื่อที่จะเคลื่อนมันผ่านจุดลมปราณที่ห้าที่ใหญ่ที่สุดในเส้นเหรินไปให้ได้ จุดลมปราณที่ห้ามีชื่อเรียกว่า หัวใกล้ ซึ่งเป็นจุดลมปราณที่ทรงพลังยิ่งไปกว่าทั้งสี่จุดแรก ตามลำดับการฝึกยุทธแล้วเส้นหรือจุดลมปราณที่อยู่ในลำดับสุดท้ายนั้นจะเป็นจุดที่จะใช้และเคลื่อนพลังได้ยากมากที่สุด ติงห้าวอตั้งใจที่จะส่งพลังเข้าปะทะกับจุดนี้มานานแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดการไว้ก็คือพลังปราณอัคนีที่พลุ่งพล่านนั้นทรงพลังเหลือเกิน ไม่ถึงหนึ่งเคอดีติงห้าวอก็พลันรู้สึกว่าจุดหัวใกล้เริ่มมีประกายแสงสีแดงปรากฏขึ้นมาแล้ว พลังปราณอัคนีหมุนวนไปอย่างลื่นไหลณจุดนั้นก่อนที่มันจะหลั่งไหลไปตามเส้นทางของมันโดยที่ติงห้าวอแทบไม่ต้องควบคุมอะไรเลย ความเร็วของพลังนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนพุ่งขึ้นถึง 50 รอบต่อชั่วอึดใจและนั่นหมายความว่าจุดลมปราณที่ 5 ในเส้นเหรินพร้อมใช้งานแล้ว ติงห้าวอบรรลุพลังขั้นต่อไปได้สำเร็จในที่สุด ติงห้าวอลืมตาขึ้นและยิ้มอย่างสุขใจ เยี่ยมไปเลย ตันเถียนปราณดาบของข้าเข้าสู้จุดลมปราณที่ 5 ได้สำเร็จ ทีนี้ข้าก็จะฝึกพลังปราณเยือกแข็งต่อได้แล้ว ไม่นานข้าก็จะได้เป็นผู้ฝึกยุทธ6จุดลมปราณ ฮ่าฮ่า ขณะที่กำลังหัวเราะชอบใจอยู่นั้น ติงห้าวอก็พลันนึกบางอย่างขึ้นได้ เจ๋งมาก ความแข็งแกร่งของข้าเพิ่มขึ้นอีก 500 ชั่งตอนนี้พลังกายของข้ามีมากถึง 18,000 ชั่งแล้วนั่นเท่ากับผู้ฝึกยุทธ6จุดลมปราณแล้วสินะ ด้วยพลังอัคนีและพลังเยือกแข็งตอนนี้ข้าแกร่งพอที่จะสู้กับผู้ฝึกยุทธ7จุดลมปราณได้ด้วยซ้ำ หรือแม้แต่ปะทะกับผู้ฝึกยุทธ8จุดลมปราณก็ยังไหว อิทธิฤทธิ์ของของเหลวปริศนานั่นช่างน่าทึ่งจริงๆ ติงห้าวอใช้มันไปแค่เพียง3หรือ4ชั่วนอเท่านั้น แต่ผลของมันน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก ช่วยให้การเปลี่ยนแปลงระดับที่3ในขั้นเงือกระดูกทองของวิชาเหมานอัคคีหวนคืนกายทอง เริ่มเข้าสู่ขั้นต้นได้แล้วทั้งยังช่วยในการเตรียมพร้อมจุดลมปราณที่5ในเส้นเหรินอีกด้วย ประสิทธิภาพของของเหลวปริศนานี้เรียกได้ว่าทัดเทียมกับสมุนไพรในตำนานเลยทีเดียว โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าพบสมบัติล้ำค่าสินะนี่ เสร็จข้าละ ติงห้าวอกระโดดไปมาด้วยความดีใจเขายิ้มกว้างไม่หยุดและหัวเราะจนแทบหายใจไม่ทัน ก่อนที่เด็กหนุ่มจะใช้แหวนเก็บของเก็บเอาของเหลวสีขาวที่แสนล้ำค่ามาจากบ่อหินทั้งหมด เขาไม่เหลือทิ้งไว้แม้แต่หยดเดียว จากนั้นเด็กหนุ่มก็จึงใส่เสื้อผ้าด้วยท่าทางที่แสนภาคภูมิใจ และออกเดินสำรวจถ้ำต่อไป ติงห้าวอออกสำรวจในถ้ำด้วยความสนใจ ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะลึกลับซับซ้อนเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาถึงกับต้องเรียกพลังปราณออกมาเพื่อตรวจค้นดูตารางนิ้วของถ้ำ ทว่าสุดท้ายก็ไม่พบอะไรเลย ในระหว่างนั้นทั้งเทพดาบและเทพกระบี่ไม่ปริปากใดๆเลยติงห้าวอส่งกระแสจิตเรียกเทพทั้งสองอยู่หลายครั้ง แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกมาก ติงห้าวอเดินสำรวจจนทั่วและวนกลับมาที่โต๊ะและม้าหินที่กลางถ้ำในที่สุด ที่บนโต๊ะหินนั่นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนทั้งตื้นและลึกอยู่มากมายที่ดูเหมือนเป็นรอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ทุกร่องรอยนั้นช่างดูพิศวงยิ่งนัก ติงห้าวอจ้องมองโต๊ะนั้นอยู่ครู่ใหญ่จนตาลายและเกือบหมดสติไป คราวนี้ที่ติงห้าวอพยายามมองโต๊ะอีกครั้ง ทว่าเรื่องประหลาดก็พลันเกิดขึ้น ด้วยทันใดนั้นเด็กหนุ่มก็รู้สึกได้ถึงอุโมงค์เวลาที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าที่มาพร้อมกับแรงดูดที่มหาศาลที่กำลังพยายามดึงวิญญาณของเขาเข้าไปในนั้น ติงห้าวอตกใจและเริ่มใช้เคล็ดวิชาอาคมเพื่อดึงตัวเองออกมาจากโต๊ะหินนั่นทันที เมื่อหลุดรอดออกมาได้แล้วเด็กหนุ่มก็พลันมีใบหน้าที่ซีดเซียวและท่าทางเหมือนคนป่วย นี่มัน จารึกนี่จารึกระดับเทพเจ้า ให้ตายเถอะนี่น่าจะเป็นจารึกระดับ10เป็นอย่างต่ำ เป็นงานชั้นยอดอ ฝีมือของนักจารึกระดับเทพเจ้าแน่ๆ ติงห้าวอเข้าใจสิ่งที่เห็นได้อย่างรวดเร็ว วิทยายุทธถือเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในดินแดนแห่งนี้ แต่นักปรุงยาและนักจารึกนั้นถือเป็นสิ่งหายากและไม่ควรมองข้าม เพราะการฝึกฝนเพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะทั้งสองอย่างที่ว่ามา ผู้ฝึกต้องผ่านความยากลำบากมามากมาย อีกทั้งยังต้องมีพรสวรรค์และความสามารถอย่างแท้จริงอีกด้วย ที่ยุ่งยากไปกว่าก็คือการพัฒนาในแต่ละขั้นของทักษะเหล่านี้นั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้า ส่งผลให้จำนวนนักปรุงยาและนักจารึกมีน้อยนัก ทว่าพวกผู้เชี่ยวชาญระดับสูงก็ถือว่ามีพลังที่น่ากลัวมากทีเดียว นักจารึกนั้นถูกจัดเป็น 12 ระดับด้วยกันและผู้ที่สามารถฝึกจนได้ระดับที่ 10 ขึ้นไปจะถูกเรียกว่านักจารึกขั้นเทพเจ้า นักจารึกขั้นเทพเจ้านี้จะคอยขีดเขียนและจารึกยุทธวิธีต่างๆไว้ตามที่ต่างๆ ซึ่งจารึกเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่มีพลังที่มากถึงขั้นเปลี่ยนแปลงโลกได้ มีครั้งหนึ่งที่จารึกในลักษณะที่ว่านี้สามารถทำลายปรมาจารย์จาก9สำนักแห่งหัวเมืองเหมันได้ในคราวเดียว เมื่อคิดได้ว่าจารึกตรงหน้าเป็นฝีมือของนักจารึกระดับเทพเจ้า เขาก็อ้าปากค้างด้วยความอึ้งโดยไม่รู้ตัวเลย จารึกระดับเทพเจ้าเช่นนี้ถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง เพียงแอวบเดียวที่ได้เห็นจารึกนี้ก็สามารถทำให้นักจารึกระดับกลางกลายเป็นระดับปรมาจารย์ได้เลยทีเดียว โชคไม่ดีที่ติงห้าวอได้เรียนรู้วิธีการปลอมแปลงและการทำจารึกจากเทพกระบี่มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นจารึกตรงหน้าจึงยากเกินกว่าที่เด็กหนุ่มจะถอดความได้ ถ้ำลึกลับนี่เป็นที่อยู่ของนักจารึกระดับเทพเจ้างั้นเหรอ แต่ข้าสัมผัสไม่ได้เลยว่ามีคนอยู่ที่นี่ เว้นแต่ของเหลวสีขาวนั่นก็ไม่มีอย่างอื่นอยู่ที่นี่แล้ว จารึกนี้เหมือนเป็นหนังสือจากสวรรค์ที่ข้ายังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ คงต้องทิ้งมันไว้ที่นี่ก่อนถ้าข้าแข็งแกร่งมากพอไว้ค่อยกลับมาศึกษาที่หลังก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นข้าอาจจะได้รับพลังที่น่าอัศจรรย์อีกครั้ง แต่จะว่าไป เจ้าถ้ำนี่ก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายบางอย่าง มันทำให้ข้ารู้สึกว่าที่แห่งนี้เหมาะจะเป็นที่ฝึกฝน ติงห้าวอพินิจพิเคราะห์อยู่ครู่ใหญ่ จนเขาได้สรุปแผนการออกมาและกำลังจะออกจากถ้ำไป ทว่าทันใดนั้นสิ่งอัศจรรย์ก็พลันเกิดขึ้นอีกครั้ง ติงห้าวอได้ยินเสียงแมวร้องขึ้น อะไรกันมีแมวอยู่ที่นี่ด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไง ติงห้าวอหันไปมองรอบๆด้วยความตระหนกเขาตรวจดูทั้งถ้ำอีกครั้งแต่ก็ไม่เจอแม้แต่มดตัวเล็กๆแม้แต่ตัวเดียวแล้วแบบนี้เขาจะได้ยินเสียงแมวได้ยังไงกัน เสียงนั้นชัดเจนมาก หรือติงห้าวจะหลอนไปเองกันแน่ เมียววอ ติงห้าวอขมวดคิ้วก่อนที่เสียงแมวจะดังขึ้นอีกครั้ง บ้าเอ๋ย เสียงนั้นทำให้ติงห้าวอขนลุกขนพอง เขามองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว และทันใดนั้นติงห้าวอก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความตกใจ